สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ กับเพจหุ้นรายวัน Daily Stock วันนี้วันที่ หก ตุลา ต่างชาติก็ยังขายมาอีกนะครับ ขายมาพัน หนึ่งพันสองร้อยนะครับ หกสิบสาม กองทุนขาย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด โบรกเกอร์ขายไป สี่ร้อยห้าสิบสอง วันนี้รายย่อยเหมาไปนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ก็ถือว่ารายย่อยซื้อไปเยอะอยู่นะครับ วันนี้ก็ มีวิ่งขึ้นไปช่วงเช้านะครับ เขา เอ่อลากขึ้นไปหลอกแล้วก็ขายทุบลงมานะครับ ก็ปิดไป หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้าจุดสี่แปด นะครับ สำหรับ Set Index ของเรา ก็ลองไปดูสถานการณ์นะครับ เรื่องค่าเงินบาทกันต่อก็ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดแปดแปดห้า ก็มีแนวโน้ม โอ้ วันนี้แท่งนี้นี่คือมีไปเทสถึง สามสิบสี่ เลยนะครับ ก็น่าเป็นห่วงครับ มีโอกาสที่จะไปลุ้นเทส สามสิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องลองดูว่าเออจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับ ลองไปดูสถานการณ์ commodity กันนิดนึง ตัวที่เด่นๆ ก็จะมี ถ่านหินนะครับ เกิด supply shortage ที่จีนนะครับ ก็ทำให้ ไฟฟ้าเขาขาดแคลนเลย มีปัญหามาก ก็ เลยถ่านหินเลยเป็นที่ต้องการมากนะครับ ตอนนี้จีน ก็ราคาก็เลยบวกขึ้นไปเยอะ แบบเปิดแก็ปออกไปกระโดดเลยนะครับ สำหรับ ถ่านหิน น้ำมันดิบเองก็เช่นกันนะครับ ทะลุ อันนี้ผมดูเป็นของ ยู เอส Oil นี้นะครับ ก็เป็น ดับเบิลยู ที ไอ West Texas นะครับ เป็นตัวที่อเมริกา ก็ทะลุ ที่แนวต้าน เจ็ดสิบหกจุดเก้าสอง หรือ เจ็ดสิบเจ็ด ยู เอส ดี ไปแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกแปด ก็สถานการณ์ พลังงานต่างๆก็ ปรับราคาสูงขึ้นเช่นเดียวกับราคาน้ำมันในบ้านเรานะครับ เพราะว่ามีสองปัจจัยเลยราคาน้ำมันดิบสูงไม่พอยังมีเรื่องค่าเงินอีกนะครับ ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันช่วงนี้ปรับขึ้นสูงมากนะครับ ก็เลยเอ่อพอค่าเงินบาทอ่อนก็เหมือนที่เราบอกนะครับ ยิ่งอ่อนต่างชาติก็ยิ่งขายออกมาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าสัดส่วนเขาจะถืออยู่ไม่เยอะแล้ว แต่ว่า คือเขาก็ ยังเป็นผู้เล่นรายใหญ่อยู่เหมือนกันที่เวลาเขาขยับทีนึงนะครับ ซื้อหรือขายทีนึงก็ทำให้เอ่อ set ของเราเป็นขาขึ้นหรือขาลงได้อยู่นะครับ วันนี้ก็คือขึ้นมาช่วงเช้าเนี่ยน่าจะเป็นต่างชาติ แล้วก็สุดท้ายเขาก็ขายมา แต่ว่าพวกเราก็เหมือนเหมาไปนะครับ รับเหมาไป ก็ต้องลุ้นดูว่าพรุ่งนี้จะยังขึ้นต่อได้หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าอาทิตย์นี้น่าจะมีวิ่งขึ้นไป เออเทสช่วง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ไปตามรายตัวเราของ kex นะครับ ปิดไป สามสิบแปด ก็ สถานการณ์เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ใครที่ออกไปแล้วก็โอเคออกไป ส่วนใครที่ยังอยากจะเข้าใหม่ให้รอจุดที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ใครที่ อยากจะคัดก็น่าจะคัด รอถ้าเกิดเข้าไปตั้งแต่แรกนะครับ ก็รอคัดที่จุด stoploss ตามแผนที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า เพราะว่าสุดท้ายคุณอาจจะไม่ต้อง stoploss ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมีการเด้งขึ้น แต่บางคนก็คือเบื่อแล้วว่าเอ๊ะถือมานานไม่ได้ขายสักทีก็ เออถ้าคัดจริงๆน่าจะคัดตั้งแต่ช่วงที่มันหลุด trend line ขาขึ้นไปคราวที่แล้วเหมือนกันนะครับ ก็ยังไง kex หรือ kerry นี่ก็ ถือต่อไปครับ glocon ก็น่าจะไม่ขยับอะไรนะ ก็ปิดไป หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ เหมือนเหมือนเดิม ถือลุ้นกันต่อไป ส่วนใครจะเข้าไปช่วงนี้ก็ พิจารณาดูก็ได้นะครับ เอ่อ แต่มันยังไม่มีสัญญาณอะไรเลย ก็ ยังไม่อยากให้ไปถือรอแล้วมันสุดท้ายเราจะโดนการไซด์เวย์ หรือว่า อยู่ดีๆเจ้าก็ทุบเพื่อไล่เม่าเงี้ยเราก็จะกลายเป็นไปตกใจขายช่วงนั้นอีกนะครับ ก็รอมีสัญญาณเบรกอะไรบางอย่างนะครับ ค่อยเข้าไปซื้อน่าจะดีกว่านะครับ pttgc วันนี้ก็ วิ่งขึ้นไป test หกสิบห้า แล้วก็กลับมาปิดที่ หกสิบสี่จุดห้า นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดูดีอยู่ ขอให้พรุ่งนี้ไปต่อนะครับ สำหรับ pttgc เพื่อนๆเขา ivl นะครับ โอ้โห ivl วันนี้ มีวอลุ่มเข้าเยอะเลยนะครับ ปิดไป สี่สิบหก บาท สุดยอดมาก สะสมพลังมาหลายวันแล้วก็เบรกทะลุไปอย่างรุนแรงนะครับ ก็แจ๋วมาก ตอนนี้น่าจะมีวิ่งขึ้นไป test เพื่อจะไปเข้ากรอบ Fibo ของเราอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า เลยนะครับ เยี่ยมมาก ivl ก็ถือว่า performance ดีสุดๆเลยนะครับตอนนี้ Tisco ครับผม Tisco ก็ยังออก sideway ปิดไปที่ เก้าสิบสอง ไม่มีอะไรนะครับ ถือต่อครับผม scb ก็ยัง อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ ตรงนี้ก็ดูเหมือนจะสร้างฐานราคาขึ้นมาใหม่แล้วครับ อยู่ที่ประมาณช่วง หนึ่งร้อย ยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า นี้นะครับ จะกลายเป็นกรอบราคา ขึ้นมาใหม่นะครับ ยังไงรอ รอสถานการณ์ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีของ สำหรับคนที่มีของ ที่เข้าไปช่วงประมาณร้อยบาทพร้อมๆกันกับพวกเราก็น่าจะต้องขายไปแล้วเหมือนกันนะครับ มันไม่หมูหรอกครับ ไม่ได้ขายหมูหรอกฮะ ตัวนี้คืออิ่มๆกันไปเลยนะครับ amr ก็ยังอยู่ที่ หกจุดสามห้า นะครับ ไม่มีอะไร ใครจะรับก็ ทยอยแบ่งมาเยอะๆรับไปนะครับ สำหรับผมก็รับมาจนอิ่มแล้วนะครับ ก็ไม่รับแล้วนะครับ APCO ครับ วันนี้ปิดหลุดไป โอ้ no ปิดหลุดไป ห้าจุดหก นะครับ ก็ถือว่า เกินจุด stoploss ของเรา แต่บางท่านอาจจะบอกว่า เฮ้ย โอ้โห stoploss ห้าจุดหกห้า นะครับ ปิดไป ห้าจุดหก มันนิดเดียวเอง ห้า สตางค์ไหวอยู่ <laughs> ก็ ก็ ลองดูดีๆนะครับ ถ้ายังไงคิดว่า ห้าจุดหก ยังถือได้ก็พรุ่งนี้เฝ้าสถานการณ์ดีๆ ถ้าปิด ถ้าช่วงประมาณ เอ่อ ที่ผมบอกว่าปิดวันนะ คือผมให้ดูตอนช่วงประมาณ สี่โมงเพื่อยืนยันราคานะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงประมาณสัก สามโมงครึ่ง สี่โมง ราคามันมาอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยครับ คือท่านก็อาจจะต้องพิจารณาออกแล้วนะครับ สำหรับ APCO เนี่ยไม่ควรยื้อต่อไป เพราะว่าถ้าหลุดไปจากนี้มีโอกาสร่วงเยอะเหมือนกันนะครับ สำหรับ APCO ทำตามแผนกันแล้วกันนะครับ APCO ก็เตรียมออกจากแผน แต่พรุ่งนี้เราจะดูให้อีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้หลุดไปเยอะมาก WHA นะครับ ก็วันนี้ดูดีมากเลย วิ่งขึ้นไป ถึง สามจุดสามแปด เลยนะครับ แล้วก็มีแรงขายกลับลงมา โอ้โห ตัวนี้ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับ วอลุ่มเข้าเป็นปริมาณมาก ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ สำหรับ WHA ยังไงพรุ่งนี้ก็ยังเชื่อว่าเขาจะไปต่อนะครับ เขาน่าจะไป test ช่วง high เดิมเนี่ย สามจุดสามแปด แล้วก็มีโอกาสที่จะร่วงลงมา ก็ตามที่เราคาดมันคงวิ่ง sideway อยู่ คราวนี้ถ้ามันร่วงลงมาถึงจุด ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็กลับตัวปุ๊บ เราก็จะเข้าไปรับไม้ที่สอง อ่า อันนี้สำหรับผมนะ สำหรับบางคนอาจจะเป็นไม้ที่ สามเหมือนกัน หรือบางคนอาจจะ เข้าไปเต็มๆเหนียวแล้วก็ได้นะครับ ก็ยินดีด้วย แต่เชื่อว่าคงไม่ได้วิ่งไปแรงๆเร็วๆนี้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ ไม่มีใครรู้ทั้งนั้นนะครับ เรา คิดว่าเวฟแรกมันไม่ได้แรงมาก เพราะฉะนั้นเราเลยแบ่งไม้รับไปเยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อลดความเสี่ยง สำหรับตัวต่อมา ดี ไอ เอฟ ตัวนี้มันก็จะวิ่งอยู่ประมาณอย่างนี้แหละนะครับ ช่วง สิบสาม บาทถึง สิบสามจุดห้า ไปก่อนนะครับ ตัวนี้เราก็วางแผนถือกันเป็นปีนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ปล่อยมันมันวิ่งอยู่อย่างเงี้ย ถ้าดูในวันนี้จะเห็นเลยว่าแนวรับอยู่ที่ สิบสาม บาท คนตั้งรับไว้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมตีขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งดีกว่าที่ สิบสามจุดห้า ให้ดูกรอบที่เขาจะวิ่งนะครับ ครับ เขาจะวิ่งอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ สิบสามถึง สิบสามจุดห้า ใน ในเดือนนี้นะ เราคาดการณ์ว่าเขาจะวิ่งไซด์เวย์ประมาณนี้ แต่ก็ถือว่าดีมากแล้วนะ สำหรับตัวที่ เอ่อ เขา เอ่อ เป็นตัวปกตินี่มันจะไม่ค่อยวิ่งด้วยซ้ำนะครับ สำหรับ ดี ไอ เอฟ เนี่ย ถ้าลองดูในอดีต ส่วนใหญ่ หุ้นตัวนี้จะอยู่ใน สถานะแบบไซด์เวย์นะครับ สำหรับ ดี ไอ เอฟ เอส เอฟ ที ไม่ค่อยดีเลย ทรงแบบ วันนี้ปิดไป หกจุดเจ็ดห้า ก็มีสัญญาณว่าอยากจะกลับตัวนะครับ แต่ก็ยังไม่แรง ให้สำหรับใครที่ยังไม่มีของ ผมว่าถ้าพรุ่งนี้เขากลับตัวก็เป็นจุดที่สามารถลงทุนได้เหมือนกันนะครับ แสดงว่าเขากลับตัวแล้ว กลับตัวพรุ่งนี้หมายความว่า เขาเปิดมา หกจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ปิดเหนือ หกจุดเจ็ดห้า เนี่ยก็จะแสดงว่าเขากลับตัวแล้วนะครับ หุ้นตัวนี้ก็จะเป็นแบบ วี ไอ นะครับ ยังไงเราก็แบ่งไม้เยอะๆเข้าไปสะสมได้เลยนะครับ สำหรับ เอส เอฟ ที เพราะว่าผลประกอบการเขาน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในปีหน้าที่มีการขยายโรงงานของเขานะครับ ตัวนี้ความเสี่ยงเดียวก็คือว่าอยู่ดีๆมีใครมาซื้อเครื่อง สมมติ ทางบริษัทใหญ่ๆ อยากจะ ซื้อเครื่องจักรหนักขึ้นมาลงแล้วก็ดัมขายเป็นคู่แข่งอะไรเงี้ย อันนี้ก็อันตรายนะครับ สำหรับ เอส เอช อาร์ นะครับ โรงแรม กลุ่มโรงแรม Tourism วันนี้ปิดไป สามจุดหกสอง ก็ถือว่าดูดีนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะลงไปมากกว่านี้ แล้วเราจะได้เก็บกัน ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้เก็บสักทีนะครับ ตัวนี้เรารอ ตัว เอส เอช อาร์ เขาจะกำลังสะสมพลังเพื่อจะเบรก แนวต้านที่ สามจุดแปด บาทนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าไหวราคานี้นะครับ ก็วางแผน stoploss ให้ดีนะครับ ตัวนี้เราลองวางแผน stoploss ถ้าเข้าวันนี้เราจะคัดที่ไหนนะครับ ประมาณนี้ ไม่ให้หลุดเทรนด์นะครับ ตัวนี้มันจะลุ้นทำ all time high หรือเปล่า สี่เท่าเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีของก็อาจจะรอเขาไปใกล้ๆถึงจุดจะเบรก สามจุดแปด แล้วก็ถ้าย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับตัวก็ค่อยเก็บก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือใครอยากจะเข้าแล้วนะครับ กลัวตกรถก็ อาจจะพิจารณาเข้าได้เลย แต่ว่า เอ่อ ใครไม่มั่นใจก็รอดูไปก่อนก็ได้นะครับ ซึ่ง เอส เอช อาร์ ผมก็นำมาเข้าในแผนแล้ว แต่ว่า เออคือจะบอกทุกท่านว่าในแผนเนี่ยผมไม่ได้ ว่าซื้อทุกตัวนะครับ อย่าง โดยเฉพาะถ้าอย่างมันมีสองตัวในกลุ่มอ่ะ อย่างเช่น pttgc กับ ivl ตอนนั้นผมก็เลือกลงไปที่ pttgc อย่างนี้นะครับ อย่าง TISCO กับ scb ผมก็ลง scb อย่างนี้นะครับ แต่ผมก็คือจะเลือกตัวที่เป็นผู้นำกลุ่มมาแล้วนะฮะ ตัวอย่าง เอส เอช อาร์ กับ อี อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยผมเลือกเป็น เอราวัณ อี อาร์ ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับ วันนี้ก็ปิดไปถือว่าดูดีนะครับ เอราวัณปิดไป สามจุดสอง บาทนะครับ ก็มีแรงซื้อพยายามจะขึ้นอยู่นะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ก็เก็บไปแล้วหนึ่งไม้นะครับ นี้ก็แบ่งสิบไม้เหมือนกัน เพราะคิดว่าเหมือน เอส เอช อาร์ เลยนะครับ มันจะไปติดแนวต้านเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็แนวต้านเขาน่าจะอยู่ช่วงประมาณ สามจุด เนี่ยทำไมมัน อ่า ราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่แนวต้านมันอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองหก นะครับ หรือ สามจุดสาม ก็ได้นะครับ ถ้าเอาง่ายๆ ขยับมา เอานี่เอาเส้นฟีโบ สามจุดสาม สอง สามจุดสาม ดีกว่า ง่ายๆดี สามจุดสาม นี่นะครับ จะเป็นแนวต้านครั้งนี้ ก็ตอนนี้หุ้นเขากำลังพยายามจะขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสที่ในเดือนนี้เขาจะวิ่งไปเทส สามจุดสาม แล้วก็ น่าจะย่อลงมาได้อีกนะครับ เพราะว่ายังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เป็นปัจจัยบวกแรงๆให้เขาวิ่งทะลุขึ้นไป ก็ตามกันดูสะสมไปเรื่อยๆนะครับ รอเขาวิ่งขึ้นไปชนต้านแล้วย่อก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ วางแผน ถ้าใครชอบความเสี่ยงก็เข้าไม้เดียว ใครที่ไม่ชอบความเสี่ยงก็แบ่งได้ถึงสิบไม้เลยนะครับ เอส คิว ที่เข้ามาในแผนนะครับ เอส คิว วันนี้ปิดไป สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้ก็อาศัยข่าวไปกับถ่านหินเหมือนเขานะครับ แต่ผมว่าตัวนี้น่าจะ มีเขาเรียกว่าอะไร มี ปัจได้รับผลบวกจากราคาถ่านหินน้อยกว่าเพื่อนๆในกลุ่ม เช่นใครบ้างนะ เช่นลานนานะครับ ลานนาก็ ดูจาก กราฟแล้วคือวิ่งกระฉูดเลยนะครับ ดูตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวฟห้าแล้วนะครับสำหรับลานนาตัวนี้เราก็ ไม่กล้าเข้าไปยุ่งแล้วนะครับ หรือ เอ จี อี เอ จี อี ก็ปิดไป สามจุดสี่สี่ นะครับ มีแรงซื้อเข้ามาเยอะมากเลย เพราะว่าน่าจะเรื่องปัจจัยเรื่องราคาถ่านหินนี่แหละนะครับ หรือ อ่า พี่ใหญ่ก็คือบ้านปู บ้านปูก็ โอ้โห ก็แก็บอัพขึ้นไปเลยนะครับ ทะลุแนวต้าน สิบสามจุดห้า ไปแล้ว แบบไหลเยื่อใหญ่เลยปิดไป สิบสี่จุดห้า บาทเลยนะครับสำหรับบ้านปู ถ้าเราดูแล้วเห็นว่ากลุ่มถ่านหินเนี่ย วิ่งแรงทุกตัว ยกเว้น เอส คิว นะครับ เพราะเขาก็จะมีผลจาก คือเขาไม่ได้มีตัวถ่านหินเป็นของเขาเยอะๆนะครับ ก็ อาชีพหลัก อาชีพหลักเขาน่าจะคือเหมือนรับเหมาให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ในการโอเปเรตนะครับ ในส่วนของโรงเหมืองถ่านหินของเขาเองก็น่าจะมีสัดส่วนรายได้ไม่เยอะ เพราะเท่าที่ดูเนี่ย ไม่งั้นราคาเขาควรจะวิ่งกระฉูดกว่านี้เยอะนะครับ เพราะว่าราคาถ่านหินเนี่ยดูของเพื่อนๆเขาไปกันไกลมากๆแล้วนะครับ เอส คิว นี่ยังไม่ไปได้ไกลมากเลย แล้วก็ผลประกอบการก็ไม่ได้ดีไปตามราคาถ่านหินขนาดนั้นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ตามแผนเราจะเข้าไปที่ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า เอ่อ สองจุดห้าสอง เลยนะครับ แล้วก็คัดที่ สองจุดสี่ นะครับ ขายที่ สาม บาท ตัวนี้ ลุ้นกันไป ตัววันนี้ที่เข้าแผนมาใหม่นะครับ จะเป็นตัวที่มาจาก watch list เมื่อวานเลย อี ซี เอฟ นะครับ เบรกแนว ต้าน trend line ที่เป็นขาลงมาได้นะครับ ด้วยแท่งยาวๆแบบนี้เลย แต่ก็ส่วนใหญ่หุ้นเวลาวิ่งแท่งยาวอย่างเงี้ย อีกวันหนึ่งก็มักจะย่อด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เข้าแผนมาเพราะว่าวันนี้เบรกก็เข้าไปนะครับ มีสัญญาณซื้อก็เข้าไปเลยนะครับ เอาจริงๆเราเข้าร้องแต่เมื่อวานแล้วด้วยนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับ วันนี้ปิดไป หนึ่งจุดแปดห้า นะครับสำหรับ อี ซี เอฟ ถ้าถามว่าเขาทำอะไรก็คือขายเหมือน เอ่อ ไม้เฟอร์นิเจอร์ ไม้ที่ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ส่งออก ยังไงลองดูครับ น่าจะได้ผลประโยชน์จากเรื่องค่าเงินบาทด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าเข้าไป หนึ่งจุดแปด พรุ่ง เอ่อ ใครที่ไม่ทันนะครับ เมื่อวานดูแผนเราแล้วเนี่ย แล้วบอกว่า เฮ้ย เข้าไม่ทัน พรุ่งนี้มีโอกาสย่อมาอยู่นะครับ ถ้าย่อมา หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ก็รับได้เลยนะครับ ตัวนี้คัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ คัดกว้างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าเราก็ต้องขยับ ไม่งั้น Risk Reward ก็ไม่คุ้มนะครับ หวังว่าเขาจะวิ่งไปได้ถึง สอง บาทนะครับ Risk Reward ก็โอ้ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับ ต้องขยับ cutloss แล้วนะฮะอ่ะ cutloss ได้ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับ เพื่อทำเป้าขายที่ สอง บาท เอาจริงๆนี่ก็มีต้านอยู่ หนึ่งจุดเก้าห้า หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับ หนึ่งจุดเก้าห้า ไหวไหมอืมอ่ะโอเค แผน อี ซี เอฟ นะครับ ย่อมาที่ ถ้าพรุ่งนี้นะครับ ย่อมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า หรือ หนึ่งจุดแปด ก็เข้าไปรับนะครับ เข้าไปรับแล้วคัดที่จุดไหนนะครับ คัดที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับ Take Profit ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับ ตัวนี้ วันนี้มีแรง มีวอลลุ่มเข้าไปเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับ อี ซี เอฟ ก็เข้าแผนมาใหม่นะครับ คือ คือเพิ่งเข้า watch list มาเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ได้เข้าแผนเลย ก็เราไปเจอระหว่างทางนะครับ แต่คนที่เข้ามาใน watch list ตั้งนานแล้ว DOHOME ปิดไป ยี่สิบสามจุดเจ็ด นะครับ วันนี้มีลุ้นวิ่งขึ้นไป ยี่สิบสี่ แต่ก็ย่อลงมา มีแรงขายย่อลงมานะครับ เจอกันปลายเดือนตุลานะครับ ไปดูกันอีกที VGI ปรับตัวมาดีหลายวันนะครับ เป็นยังไงบ้าง ปิดไป หกจุดสาม โอ้โห มีลุ้นแล้วนะครับ VGI เนี่ย โอ้โห ตัวนี้น่าลุ้น น่าลุ้น ยังไงรอเขาวิ่งชนแนวต้านนะครับ แล้วก็ให้เขาย่อลงมา ตัวนี้น่าจะใกล้ได้ลงทุนแล้วนะครับ VGI เตรียมเงินกันไว้นะครับ เงินผมจะหมดแล้วนะครับ CPALL โห วันนี้มีแรงขายออกมาแรงเลย ปิดไป หกสิบสองจุดห้า นะครับ นี่เออ เนี่ย VGI ก็ลองดู CPALL เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า เอ้ย มันเหมือนจะดีแล้วเราเข้าไปก่อน มันมีโอกาสจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เราเลยยังไม่เอาเข้าแผนนะครับ สำหรับหุ้นที่มันยังไม่เบรกจริงๆนะครับ OR นะครับ OR วันนี้ปิดไป ยี่สิบแปด แล้ว อ่า กระดกขึ้นมาแล้ว เนี่ย คือเล่นได้ง่ายๆเหมือนกัน คือใครชอบแบบสวิงก็เข้าได้เลย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เนี่ย เข้าไปราคาดีเลย คือเพิ่งกลับตัวมานะครับ วันนี้ก็ กลับตัวชัดเจนวิ่งขึ้นไป ยี่สิบแปด แล้วก็มี volume มากกว่าเมื่อวานด้วยนะครับ ตัวนี้ขึ้นไปขายที่ สามสิบ เราก็ได้ Risk Reward ตั้ง สี่จุดห้า แล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจุด cut loss มันต่ำมาก ถ้าเกิดปิดไป ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า เรา cut เลยนะครับ ตัวนี้คือ Risk ต่ำแล้วก็ Reward สูง เล่นได้ตามรอบที่มันวิ่งสวิงไปนะครับ เป็นแบบ swing trade แค่นี้ก็ทำกำไรได้แล้ว เอ่อ แต่ถามว่าตัวนี้เราได้เอาเข้าแผนไหมก็คือ เหมือนเดิมเรารอเบรกเส้นแนว trend line ก่อนนะครับ เพื่อให้เขา confirm การเป็นขาขึ้น แต่ถ้าใครคิดว่า อ่ะ งั้นเข้าตรงนี้เลยได้ไหมล่ะ ก็อย่างที่บอกอันนี้เล่นจังหวะ swing trade แต่ว่าทีนี้เราไม่มั่นใจเหมือนกันว่า เอ่อ จามไปนิดนึง เอ่อ เราไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไอ้สามสิบบาทเนี่ยมันจะไปถึงไหม เพราะว่ามันมีตัวเส้น trend line ตัวเนี้ยนะครับ บีบไว้อยู่ คือมันอาจจะถึงแค่ ยี่สิบเก้า ก็ได้เหมือนกันนะ ถ้า ยี่สิบเก้า มันก็จะ reward มันก็จะไม่ถึงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราเชื่อว่า มันมีโอกาสไปถึงเนี่ยรอบเนี้ย เพราะว่าถ้ามันวิ่งไปถึง ยี่สิบเก้า แสดงว่ามันเบรกได้เหมือนกันนะ อ่า อันนี้ที่เราคิดว่านะครับ คิดว่าคาดว่านะครับ แต่ถามว่า เออ ก็รอมันเบรกก่อนก็ได้นะครับ ไม่รีบ ไม่รีบ ใครรีบก็ไปได้เลย KBank นะครับ วันนี้ก็ยังยืนอยู่เหนือเส้น trend line นะครับ ปิดไป หนึ่งร้อยสามสิบหก เอาไงดีเนี่ย ตัวนี้ รอย่อมาจริงๆดีกว่าเนาะ ตัวนี้ครับ มีโอกาสย่อได้เหมือนกันนะครับ สำหรับ KBank ก็รอเขาย่อก่อนแล้วกันนะ ค่อยเอา รอให้เขาย่อจนเสร็จก่อนนะครับ PTT ครับ วันนี้ก็ปิดไป สี่สิบ ก็คาดว่าทางนักลงทุนเนี่ยเขามองปัจจัยเรื่องราคาน้ำมันดิบนะครับ คิดว่า พี ที จะสามารถทำกำไรได้จากพวก stock gain แล้วก็ PTT ก็จะได้ เอ่อ มาจากลูกรักของเขานะครับ ก็คือ PTT อี พี หรือปตท.สผ.นั่นเอง ซึ่งเป็นธุรกิจสำรวจและผลิตนะครับ ตัวนี้ PTT อี พี ปิดไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วนะครับ โอ้โห วิ่งมาจะมาเทส อ่า ตรงแนวต้านนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไปก็ถือว่า PTT อี พี นี่จะสวยมากๆเลย แต่จะมีแนวต้านสำคัญอีกอันนึงไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ตัวนี้ถามว่า PTT อี พี สามารถผ่านการเป็นขาลงมาได้แล้วด้วยนะครับ ตอนนี้คือเป็นขาขึ้นแล้วนะครับสำหรับ PTT อี พี แต่ก็จะมีแนวต้านสำคัญอยู่ช่วงนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ที่คิดว่าจะผ่านได้ยากพอสมควร แต่ถ้าดู อีเลียดดีไม่ดีเนี่ย ตรงนี้นี่กลายเป็นเวฟห้าเลยได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเวฟห้าเนี่ยคือความชันอย่างรุนแรง คือเขาจะต้องมีข่าวดีอะไรบางอย่าง หรือว่างบที่มันดีมากๆนะครับ อาจจะมีข่าวเรื่องราคาน้ำมันดิบพุ่งกระฉูดนะครับ แล้วก็อาจจะแบบเออเจอแหล่งก๊าซใหม่อะไรเงี้ยครับ หรือว่ามีบริษัทลูกที่เป็นทำธุรกิจ New S Curve หรือว่าไปเอ่อ เอ็ม แอนด์ เอ กับบริษัทอะไรบางอย่างนะครับ ก็ถ้ามีปัจจัยเหล่านั้นอาจจะทำให้ทาง PTT อี พี สามารถเบรกตัวแนวต้านตรงนี้ไปได้อย่างรุนแรงนะครับ ถ้าเขาผ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไปก็มีโอกาสไปเทส หนึ่งร้อยสามสิบหก หลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานเบาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสไปวิ่งเพื่อเทสอีกจุดหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็เป็นภาพระยะยาวน่าจะเป็นปีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อ้าวก็มาดูกัน คือถ้ากำไรของ PTT อี พี ดี ก็ส่งผลให้เกิดปันผลมากับปตท.นะครับ ตัวแม่ เพราะว่าตัวแม่เขาถือเป็นแบบ holding company ก็คือเป็นบริษัทที่ไปลงทุนในบริษัทต่างๆไว้นะครับ ก็กินปันผล ถ้าถือ PTT ก็คือถือทุกตัวเลย แต่ PTT เองก็นำเงินสดที่มีอยู่ไปลงทุนทำธุรกิจ อี วี เพื่อจะให้เกิดเป็น New S Curve ของทางกลุ่ม PTT ได้ต่อไปนะครับ เพราะว่าพื้นฐานที่เขามีเนี่ยสามารถ support เรื่อง supply chain ของ อี วี ได้ทั้ง chain เลยนะครับ ตั้งแต่ จี พี เอส ซี เป็นคนผลิตไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นคนผลิตแบตเตอรี่ให้กับรถ อี วี ฝั่งปตท.แม่นี่คือทำตัวโรงงานประกอบรถ อี วี นะครับ เขาจะไม่ได้ทำมาเป็นแบบรถ อี วี ยี่ห้อปตท.นะครับ เขาจะทำเป็นเหมือนแพลตฟอร์มของ อี วี เป็นอารมณ์แบบฐาน ฐานตัวฐานข้างล่างของรถอะครับ แล้วก็ส่งไปให้บริษัทที่สนใจ แล้วเขาบริษัทที่สนใจเขาก็เอาไปทำโครงรถรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ หรือระบบต่างๆภายในที่เป็นระบบแอร์วิทยุหรือว่าเครื่องเสียงอะไรในรถกันอีกที แล้วก็ปั๊มตาแล้วก็ขายกันนะครับ ปตท.คือทำเป็นแพลตฟอร์มตัวข้างล่างเนี้ยขายไป ตัวต่อมานะครับ JAS JAS ตัวนี้ก็มีการ break trend line ขาลงมาแบบ sideway แต่ว่าวันนี้นะครับ เริ่มมี volume ซื้อเข้าแล้ว ตัวนี้ก็น่าจับตามองทีเดียว กำลังจะ test แนวต้าน สองร้อย วันนะครับ ครั้งนี้ดู test ได้สวยกว่าครั้งที่ผ่านมาด้วยนะครับ เพราะว่าค่อยๆปรับตัวแล้วก็ พุ่งขึ้นชนนะครับ พรุ่งนี้น่าจับตามองนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ JAS เปิดมา สองจุดเก้าแปด แล้วทะลุ สาม บาท ตัวนี้จะได้มาเข้าแผนเราเลยนะครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้พุ่งไป ทะลุ สาม บาท แล้วก็ย่อกลับลงมา ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราพิจารณาเข้าไปได้อีกเช่นกันนะครับ ยังไงตัวนี้ก็ลอง จับตาดูพรุ่งนี้นะครับ JAS ตัวนี้พรุ่งนี้ต้องเฝ้านะครับ KUMWEL ปิดไป สามจุดหนึ่งแปด ก็ใกล้เต็มที่นะครับ พยายามเอ่อกลับตัวแล้วก็สะสมพลังแต่แบบ volume น้อยมากๆนะครับ ถ้าพรุ่งนี้เปิด สามจุดหนึ่งแปด แล้วปิดเหนือ สามจุดหนึ่งแปด ได้ก็จะดูดี แล้วก็ ถ้าอีกวันหนึ่งปิดสูงขึ้นนะครับ ยก high ยก low ก็จะยิ่งดีนะครับ จะมีโอกาสเบรกสูงมากสำหรับ KUMWEL ก็น่าจับตาดูอีกหนึ่งตัวเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้ ตัวที่เป็น watch list ที่น่าจับตานะครับ ก็จะเป็น JAS แล้วก็ KUMWEL นะครับ ส่วน watch list เมื่อวานที่เข้าแผนไปได้ก็คือ ECF นะครับ ก็จับตาดูกัน สำหรับ ตัวที่อยู่ในแผนแล้วมีโอกาสหลุดแผนนะครับ จะเป็นตัว APCO เพราะว่าหลุด stoploss ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ